พ่อว่ายางแดง เอาได้เลยหน้าเต็มเต็ม
ไม่ไม่ก็ได้ลงแต่นี้ อันนี้ก็ได้ลง
ว่าว่าเดี๋ยวตกเลยนั่นพ้นตาตายันนั่นเนี่ยตากันนานู้ ตอกนี่เนอะ
นั่นเลยตอก
กินข้าวโดนกินนุ่มเลยเนี่ย
เด็ก
เด็ก
รอบไม่ออนติด
นี่นั่นเหรอ
รอบไม่ออนติด บอกเลยว่าลังกอง
เออตายตายคนตายมั่งเลยหันเจ้านาเองมั่งเลย
หันหรืออะไรช่วยช่วยหน่อย
เออเออช่วยถึงเลยถึงถึงเดินลูกเออหันไปได้ แน่แน่เลยนะลูกมัน ก่อนไปหัน หันไปด่าลูกหันไปด่าลูกเออบันดัน เออบันดันเลย
เออ
ที่ละมุนนั้น
เฮ้ยไปจับไอ้นี่มั้งเออ ไอ้นั่นมันอยู่ตรงกลาง ผมพวกนี้ไปจะโต๊ะไม่ได้ ถ้าโต๊ะแล้วมันเลื่อนเลย
อย่าเลยคุ้มมัน
มาการมาว่ารถเรานำเที่ยวนั่นนะ
ตัว
ตัวตัวตัว
ได้เลยตัว
แล้วเราจะได้ยินมัน เก่งอะไรคำตอบเก่งที่มันคุณเลย
อ๋อใช่ใช่ ใช่ ได้ลูกเด้ ได้ได้ได้
ปีนะ
นี่นี่บนแรก
ร้อนมากร้อนมาก
ไม่หรอกแห้งไปนี่แห้งหัวแล้วไปแล้ว แล้วมันเน่าเห็นไหมมันมันไม่นอนคนนี้
จ้าจ้า กลัวไม่กลัว
ไม่กลัวว่า แม่แต่ยังเลี้ยงไม่ตอนนี้ยังเลี้ยงต้องเร่งมาเราไม่ตกใช่ไหม เราแล้วเป็นงานนี่ยังเลี้ยงต้องเร่งแต่ว่าเราไม่ตก ถ้าเจต้องเร่ง น่าเจค่ะ
ตำบลนาโดแต่ว่ามา
เออน่าจะหนักเพก็เหมือนแต่เราไปสั่งให้เล่นไหม ก็ก็สั่งให้เลยเชื่อแล้วน้ำเลยจากหลังแล้วก็บ้านเราไม่ ตั้งรถเองก็เก่ง
นี่ลูกเพิ่มตายยังไง
ถึงน่ะไม่ถึงน่ะยัง
แม่ก็ถึง
ตรงนี้ตกนะตรงนู้นไม่ตก
ค่ะ
ลูกคน
ติดแหละ
ติดแหละ
<laughs>
ไม่ตกตั้งแม่
เราไปไหมไหม
เราไปไม่หลับ
เราจะออกมาไม้มาพอดีถอยมาเลยเดี๋ยว คน
เออมาไม่มา
ตั้งหน้า
ไม่
ไม่
เขาไม่อยู่เลย
แล้วคนต้องมันตกว่า
บอกว่าบ้านเราตกแต่เลยแต่ หน้าตกต่างลมต่างคนนะว่าหน้านะ
โอ้ต่างลมต่างคนต่างว่าพี่เม็ดก็ไปบ้านน้องก็ไปกินข้าวที่บ้านน้อง
บ้านเรามัน
โอ้แรงแม่แต่ว่าเราเรามันไม่แรงไม่แรง
ไม่ไม่ไม่ต้องเสียไงวะ
แต่ว่าไม่ต้องเลยก็ปิดร้านกันนะ
ก็ลงดอกแต่ว่าไม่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 แรงแล้ว
เนี่ย
ว่าของไทยมันกับกับงานค่ะงานก็เป็นอย่างนี้เดียว คล้ายมันกับอะไรอ่ะ
แค่ไหนลับพี่เปล่า จะให้ฉันนอนหน้า
<laughs>
เดี๋ยวน่าดูก่อนนะ
ครับครับ
นั่ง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 
บัง
พระเจ้าเป็นพระอรหันต์ บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ได้ตรัสรู้สมควรดีแล้วอิเม นิสากาเล ติ ภะคะวันตังอภิปูชยามิข้าพเจ้าบูชา ถึงพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นโดยเครื่องสักการะเหล่านี้ สังฆิตังสังฆิเตนะสังฆิตังอสังฆิเตนะอสังฆิตังสังปโยโควิปโยโคสังปโยเตนะวิปโยตังวิปโยเตนะสังปโยตังอสังฆิตัง ปิโย ขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติปุคคลปัญญาติทิสาวกาปุคลานังปุคคลปัญญาติสัมมยวิมุตโตอสัมมยวิมุตโต อุปธัมโมอรูปธัมโมปริหานธัมโมอปริหานธัมโม เจตนาภาโภ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สุทินังวัตเมตานัง
สุทินังวัตเมธานัง
อาสวัคยาวหัง
อาสวัคยาวหัง
นิพพานปัจจโยโหตุ
นิพพานปัจจโยโหตุ
อนาคเตกาเล
อนาคเตกาเล
ทานที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทานที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ถวายดีแล้ว
ถวายดีแล้ว
เพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้
เพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้
แก่คุณพ่อเคลื่อนสุขแก้ว
กับคุณพ่อเคลื่อนสุขแก้ว
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
สู่ปรโลกเบื้องหน้า
สู่ปรโลกเบื้องหน้า
ขอให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อเคลื่อนสุขแก้ว
ขอให้ดวงวิญญาณของพ่อเคลื่อนสุขแก้ว
ไปประสบแต่ความสุข
ไปประสบแต่ความสุข
ในที่ทุกสถาน
ในที่ทุกสถาน
ในกาลทุกเมื่อ
ในกาลทุกเมื่อ
ด้วยเดชบารมีแห่งธรรมนี้
ด้วยเดชแห่งบารมีแห่งธรรมนี้
เพื่อความสิ้นไป
เพื่อความสิ้นไป
แห่งอาสวะกิเลสทั้งหลาย
แห่งอาสวะกิเลสทั้งหลาย
และเป็นปัจจัยแด่พระนิพพาน
และเป็นปัจจัยแด่พระนิพพาน
ในอนาคตกาล
ในอนาคตกาล
เบื้องหน้าโน้นเทิน
เบื้องหน้าโน้นเทิน
แด่พระคุณเจ้าผู้เจริญ
ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
กัปปิยภัณฑ์
กัปปิยภัณฑ์
ใช้แทนปัจจัยสี่
ใช้แทนปัจจัยสี่
แก่พระคุณเจ้าทั้งหลาย
แก่พระคุณเจ้าทั้งหลาย
ฝากไว้กับไวยาวัจกร
ฝากไว้กับไวยาวัจกร
เมื่อพระคุณเจ้าต้องการ
เมื่อพระคุณเจ้าต้องการ
พิจารณาสิ่งหนึ่งสิ่งใด
พิจารณาสิ่งหนึ่งสิ่งใด
ในปัจจัยสี่นั้นแล้ว
ในปัจจัยสี่นั้นแล้ว
โปรดเรียกหาเอา
โปรดเรียกหาเอา
จากไวยาวัจกร
จากไวยาวัจกร
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มอบฝากไว้ด้วยองค์เทิน
บอกไว้ว่าองค์เทิน ที่นั่ง แย่ ที่นั่งไม่ได้ เรียนรวมเรียนรวมไปเรียน นาน นาน
อาเชิญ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  อ่านี่อ่า อ่าครับครับ ครับนี่เป็นของคณะชมรมผู้สูงอายุและสวัสดิการ อายุ ครับ แล้วก็มีนาประดู่นะครับชมรมนั้นก็ มีถึงประมาณ เป็นของชมรมผู้สูงอายุที่ร่วมอนุโมทนาทำบุญบาตรทุกท่านนะครับทุกท่าน ก็ขอส่วนบุญนี้จงกำเนิดแก่คุณพ่อเคลื่อนสุขแก้วและส่วนบุญที่ชมรมผู้สูงอายุทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนาขอส่วนบุญนั้นจงทอดผ่านไปหาสมาชิกชมรมผู้สูงอายุและสวัสดิการนาประดู่ทุกท่านสวัสดีครับ